เอาครับคลิปนี้ก็ พาเบิง เบี้ยผักหวานครับต้นกล้าผักหวาน ครับ สั่ง ใน มาปลูกครับ สั่งเมล็ดมามากะ ต้นแค่ผสมครับกำลังออกครับ นะครับ ก็เกิดดีครับ นี่ครับต้นกล้าผักหวานครับ เกิดแทบคู่ เมล็ดเลยครับคู่ในครับนะครับ เกิดคู่หลุมคู่ ถุงมรดครับ ต้นกล้าผักหวานป่า สั่งในมาปลูกทางเคอรี่ทางทางเคอรี่ครับ ส่งมาให้ ก็มากล้าใส่ต้นแค่ครับ ง่ายออกปลูกได้ครับซ้ำนี่พอดีครับขั้นเฮาจงไปโดนก็นี่หากกะสิ สอดออกถุงย่ามเฮาใหญ่มันก็สิขาดครับ ขั้นหากขาดเขาเจ้าว่ามันบอนอยากติดบ่อยากไงครับครับ กำลัง เกิดพอดีพอดี นี่ครับ นี่ก็ต้นใหญ่เติบแล้วครับ ต้นกล้าผักหวาน ปลูกผสมต้นแค ต้นแค่เป็นพี่เลี้ยงครับ ต้นกล้าผักหวานป่า สั่งมาในละสามบาทครับ เมล็ดละสามบาท สั่งมาสองร้อย เมล็ด สองร้อยใน มาปลูกก็เกิด วานเกิดเบิดคนในนะครับเกิด ดีครับนะครับ ก็สิมาปลูก แซมกับ สวนยางนะครับลองเบิ่งครับ เพราะว่าเคยซื้อมาปลูกมันก็ ใหญ่อยู่คือกันครับ การเจริญเติบโตของมันก็ เริ่มเติบโตอยู่ บาดที่นี่ก็เลย ลองซื้อมาเรียนมาเพาะเบิ่งบาดนี้ก็สิเอาปลูกครับ เนี่ยครับ ผู้ใดอยากกันนั้นบ่อยากซื้อแพงก็สั่งเมล็ดเอาครับมาปลูก มากะ ก็บ่โดนครับ ก็ได้ผลอยู่ สั่งมาปลูกลองเบิ่งนะครับเด้อผู้ใดอยากเฮ็ดอยากลองเบิ่งก็ได้เอาแค่นี้นะครับเนาะ